เบื่อเนาะ บางทีก็มึนๆเนาะคนเราอะหน้ามึนแบบเข้าข้างตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เออเอาเหอะเอาที่สบายใจ ถ้าคิดว่าตัวเองหน้ามึนไม่รู้จักความละอายไม่รู้จักความผิดของตัวเองเนี่ยก็คงมึนไปเรื่อยๆนะ จะบอกให้ นะ แทนที่จะขอโทษยังมาหน้ามึนยังมาตีกิน โอ้ยตายแล้วถ้าเป็นกูนี่กูอายอายเนาะ หน้ามึนออกมานู่นนี่นั่นตลกว่ะกูเกิดมาในชีวิตกูก็เพิ่งเคยเห็นคนหน้ามึนขนาดเนี้ยแทนที่จะมาพูดในสิ่งที่ดีๆกลับมาแบบทำเป็นแบบโอ้ยเอาเหอะนะถึงตัวเองอ่ะจะคิดว่าตัวเองเนี่ยวิเศษวิโสเนี่ย แต่ FC เขาก็ไม่เอา บอกตรงเลย FC เขาไม่เอาหรอก คนแบบนี้เอาไปก็ไปทิ่มแทงไปเป็นหอกข้างแคร่มากกว่า จริงๆนะ FC นะ FC ที่รักก็คงแค่500-600บางคนเขาก็ผ่านเข้าไปดูแต่ถามว่ามีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย ไม่มีช่วยอะไรเลยมีแต่ช่วยทำลายกันเอง แย่เนาะตลกอะ แบบ เคยคือแบบเราเห็นแล้วแบบหน้ามึนอะ โอ๊ยฟังแล้วก็หน้ามึนมากเลยอะไม่เคยเห็นคนหน้ามึนขนาดเนี้ย โอ้ยตายตายตายจริงๆนะคะ FC คนเราเนี่ยถ้าไม่มึนนี่ทำไม่ได้นะถ้ารู้จักตัวเองผิด ก็อย่างว่านี่ความผิดตัวเองยังไม่รู้ <laughs> แถมยังบอกว่าไม่สนไม่รู้ไม่สนอ้าวตายแล้วอะ โอ้โหคงไม่เคยแบบไอ้นี่นะเมื่อก่อนนี้ไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับอีสองคนนี้นะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกแบบโอ้ย เกลียดอะหน้ามึนเกินอะคนอะไรว่ามึนชิบหายอะ ตลกว่ะ พูดตรงๆนะ